สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางของฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกหก นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับ ของงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ สองห้าหกหก ฮานอยพิเศษนะครับก็มาเข้าอยู่ที่ตัวรองนะครับวิ่งหกรูดหกแล้วก็มาเข้าจอยอยู่ที่หกสามนะครับตรงๆนะครับผลก็คือสองหกสามกับหนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับวันนี้ก็ไม่มานะครับมาเข้าอีก ก็ฮานอยปกตินะครับเข้าอยู่ที่ตัวรองหนึ่งวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งนะครับผลก็คือสาม หก เจ็ดกับหนึ่ง สามนะครับเข้าวิ่งเข้ารูดนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับของวันที่ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับสองห้าหกหกนะครับ วันนี้ก็มาเข้าทั้งตัวเด่นตัวรองนะครับเด่นสองรองเก้านะครับ ผลก็คือเก้า สอง สองกับสาม เก้านะครับก็เข้าวิ่งเข้าลูดนะครับเจาะไม่มานะครับ สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับแอดก็จะให้อยู่ที่นะครับ สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่สองนะครับเด่นสองรองหนึ่งนะครับ จับคู่ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่นะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ ศูนย์ สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์สี่ แล้วก็สี่หนึ่งสองนะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับ หก หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้านะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่หกนะครับเด่นหกรองหนึ่งนะครับ จับคู่นะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเก้า ศูนย์สาม ศูนย์เก้าแล้วก็สามเก้านะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ สามหกเก้า หนึ่งหกเก้า ศูนย์สามหนึ่ง สามหนึ่งหก ก็สามหนึ่งเก้านะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอย วี ไอ พี นะครับ เลขเด่นของฮานอย วี ไอ พี ก็จะมี ห้า สองนะครับ แต่ก็จะให้เด่นห้านะครับเด่นห้ารองสอง จับคู่นะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่แล้วก็ตัวกันอยู่ที่สองหกนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ สองห้าสอง สามห้าสอง แล้วก็หนึ่งห้าสองนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม และก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกหก นะครับ เอสก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอสด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ